ดอกเริ่มบานแล้วจ้า มะเขือเทศใหญ่ ปลูกด้วยระบบน้ำนะคะ ยายหัดทำครั้งแรกนะเนี่ย ออกดอก เริ่มบานแล้วจ้า แตงกวาก็ติดดอกแล้วจ้า ติดดอกติดลูกแล้ว ส่งน้องเหมียว มานั่งเฝ้า กลัวเพลี้ยลง ดูแตงกวาใหญ่ งามมาก วันนี้หมอกลงด้วยนะคะเนี่ยยายก็เลยขึ้นมา เอาน้ำพรมดินพรมใบหน่อยค่ะ เดี๋ยวเพลี้ยลง ดู ชอบดอกมะเขือเทศมากเลยอ่ะสวยมาก มีสะระแหน่ด้วยนะ สะระแหน่วันที่สามค่ะ เริ่มงามแล้ว บวบก็มีนะคะเนี่ย ยายปลูกบวบด้วย นี่ปลูก ถังเก็บความเย็นเก่านะคะกระติกน้ำแข็ง ก็ภูมิใจในตัวเองหน่อยละค่ะเพราะว่า หัดทำครั้งแรกนะคะหัดปลูกครั้งแรกก็ได้ แค่นี้ก็ดีแล้วค่ะ นี่ก็เริ่มติดดอกนะคะ ใบงามมากเลยค่ะ งามมากแต่ละก้านแต่ละก้าน เป็นมะเขือเทศพันธุ์ที่ลูกคล้ายๆฟักทองนะคะ ยายจะเด็ดอันนี้ออก ให้แสงเข้าถึงนะคะ เดี๋ยวจะเป็นราน้ำค้าง ว้า พอเด็ดแล้วเห็นอีกลูกนึงค่ะเพื่อนๆ อืม ตาเอ๋ฝั่งนี้ก็มี ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ